กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแหล่บ้านนาชาแนลเก่าพี่น้อง มาพบมาพ้อสาวแหล่ยามแลงๆมื้อนี้
มื้อนี้สาวแหล่สิพาไปไสวะ
สิไปตลาดสามามื้อนี้เนาะ
ไปตลาด
เอาไปหาซื้อกับข้าวเนาะ
แม่น
ไปรุ่นไปส้มกันเลยว่าสิเป็นจังไดพี่น้องไป ประมาณนี้เลยเนาะพี่น้อง มาฮอดแล้วพี่น้อง
ย่างตลาด
อาสบายดีเด้อทางผู้บ่าวเพิ่น
เออสบายดีไปเปล่าสบายดีเลย
ทาง ไปรุ่นนี้กัน มาฮอดมาถึงแล้วของซื้อของขายก็หลายหลายพี่น้อง <laughs> ใครสนใจอยากได้ปืนก็มาเอาได้พี่น้อง <laughs> ปืน ปืนเล็ดเล็กน้อยเด้ เคยปลานิ่นอยู่หม่องไหนวะ อยากไปหาซื้อปลานิ่น
มาไผวะ ยัง
มาไปทางไหนวะ บ่มาไปทางไหนบัด เพื่อมาฮอดก็จนค่ำพี่น้องเอ้ย
อันนี้หยัง
ปลา ปลานิ่นเด้
ปลานิลค่ะหก
ไปหาปลานิ่นปลานิ่นเบิด ปลานิ่นเบิดแม่น เหลือสองโตว่ะเหลือสองโตแล้วมีคนซื้อไปปล่อยว่าสิแหละ อดเลยบัดนี้บ่ได้กินเลยเมี่ยงเอาซื้อซื้อซื้อปลาทูคือบ่ปลาหม่ำเนาะ บ่ทันได้ขึ้นไป
แม่ เป็นฉายาเธอนะเบิ่ง
มาแล้วพาเขาเลาะไปทางนั้นเลยเด้อนี่ได้สิไปเอาตัวนี้ได้อนี่
ถุง
ผัก
ใหญ่อ่ะจ้ะ
ผักกระเดาก็มา
ตัวนั่นน่ะ
กระเดา
เขากระลำกัน
ไปที่นี่
บาทค่ะคนสวย
อันนี้ก็สิเอาคือกัน กะหล่ำ กะหล่ำ มีการส่ง
นั่นก็สำคัญมาก
โอโล ซื้อกะหล่ำ
ยังอยู่ ไม่เลยขาวขาว
หัวนี่เด้นี่ข้าวหม่ำคืองาม
ค่ะอันนี้พวกละยี่สิบบาท สามสิบบาทค่ะ
อันนี้สามสิบบาทหัวใหญ่นะสามสิบบาท
นี่แต่ว่ายี่สิบ มากันบ่
หัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง เหมือนกันเนาะ
เก่งอยู่
เก่งบ่
เฮามาใกล้นะเก่งอยู่
ไปไปเทิงโตบัดนี้พี่น้อง ไป นี่ มือกล้องเขาก็งามงามหน้าตาขาวเป็นร้อย
เอาไปแล้วบ่
อืม
คนหน้าขาวอยู่เนาะ
ขาวแต่เก่า เนี่ยเออเอาก็นี่ก็อยากได้อยู่ นี่ก็อยากได้อยู่
แต่ก่อนเนี่ยพี่น้องบัวใหญ่นี่แหล่งหากินผมเลย สิบห้าบาทเจ๊คูร้อยครับ สิบบาทครับผม ไหนครับนี่เนาะ สามสิบบาทครับผม
คู่เท่าไหร่
คู่ละสิบห้าบาทงานไทยเลยครับเจ๊คูร้อยจับดูเนื้อเนื้อผ้าได้เลย
เจ็ดคู่ร้อย
ไทยเรามันจะหนามันจะลื่น ขอบคุณครับผม
แล้วแต่งออกมากก็ต้องเอา
เข่งจักบาทจ้ะนะ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าจ้าเอาเข่งหนึ่งจ้ะ เข่ง ยี่สิบบาท
เอาหน่อยเจ็ดสิบบาทเนาะ
อันนี้ของพี่คนนี้เหรอหรือรวมกัน คนนี้
รวมเลยของเราเลยสิ
รวมกันเลยบ่
อืมรวมมาแล้ว
รวมกันเลยเนาะซื้อเมื่อจะที่เพื่อเขาผิวเขารถปั๊บ เข้าไปจอดป้ายรถหมอเพื่อ ป้ายรถเราก่อนนิดนึง เข้าไปห่างไป
ผักกระเทียมมันทำได้นะจักบาทผักกระเทียม
มาซื้อปลานิลก่อนพี่น้อง ปลานิลก่อน ปลานิลตัวเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
ตอนนี้มันเหลืออยู่ตัวใหญ่ร้อยแปดสิบบาท
อ๋อ
อันนี้เขาเอาแล้วเขาเอาแล้ว
มีคนเอาแล้วเหลือตัวนึง
เนี่ยที่ใกล้จะสุกมีสองตัวเนี่ยนะร้อยแปด ร้อยแปดสิบตัวกัน
ค่าสำคัญ
เออแม่ แม่มันก็จะ
เท่าไหร่
ร้อยแปดสิบแม่นบ่จ้ะ
พ่อหม่ำก่อน พ่อหม่ำซื้อผลไม้ก่อน
หกสิบบาทสองโลร้อยเลย จ้ะ ค่ะค่ะ อ่าหนึ่งร้อยบาท แยกถุงเหมือนกันเนาะ หรือไงจ้ะจะได้ทำให้ถูกจ้ะ
โอ้พ่อหม่ำเมา
ป่าเมาพักเมาหญ้าพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นว่า
นั่นหรือว่า
บ่มีเวลาปลูกสิดอก เอาโลนึงติน่ะ ไปกลับ กลับ ซื้อลูกชิ้น นี่ก็ถ้าได้กินเนี่ย เอาว่าผัดไทยนี่
มาค่ะมาค่ะยี่สิบบาทรสชาติเป็นร้อยเลยเธอมา
<laughs> ไปเอาลูกชิ้นหนึ่งก็นี่แกบ่ ไปย่างย่างเอาลูกชิ้นหนึ่ง เออมาเจอสาวคนงามมัน คนนี้พยันลงกันพี่น้อง พยันลงกันนะเพิ่นจับมือ <laughs> โอ้อ๋อ มาซื้อลูกชิ้นลูกชิ้นแซ่บๆมายามใดก็กินได้ร้านนี้นะมาอุดหนุนตลอดได้แบบว่า <laughs> แถมดิ
ซื้อยี่สิบบาทแถมหนึ่ง
<laughs> พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ออกมาข้างนอกข้างเทื่อใด ข้างใดข้างนั่นเต็มเต็มรถ <laughs> ใครก็หาเพลงพี่น้องเมาคนละเพลงคนนำนี่เป็ดคนบ่หรือหาคน
หาคนตัวต่างหากแพงคนละแพงเนาะ
หาคนดิ นู่นน่ะพี่น้องพี่น้องพี่น้องเบิ่ง โอ้ มาโลตัสโลตัสบัดนี้นี่ออกมาจากโลตัส
เขางะได้ใจ ไปมันตายของเขาเขาเขา
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยสิมีเสียงรบกวน ฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้
เพิ่นแน่เพิ่นลบกล้อง
อ ขอกล่าวคำว่าสบายดี